That's left is a window to my soul. Come and get it.
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในมินิเกมสกายวอลนะครับคิดถึงกันไหมเอ่ยโอเคกลับมาเล่นเกมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนานครับผมวันนี้ก็มาลงคลิปวันที่ 21 นะครับผมโอเค ด่านวันนี้ผมจะมาเป็นทรายกันนะครับหรือว่า I am ทรายนั่นเองครับผม is ทรายนะครับ เพราะว่าทรายนี่เซิร์ฟนี้ทรายเยอะนะได้ข่าวอ่ะทรายโคตรเยอะเลยครับ เราก็เลยจะมาเป็นทรายกันนะครับ โอเคเราต้องแอบอยู่แถวนี้มันจะเนียนมากนะครับผม เฮ้ยแอบตรงนี้แหละ โคตรเนียนบอกเลย โคตรเนียนโคตรเนียน ฟึบ จะเห็นไหมวะ ตรงนี้เนียนไหมเอ่ย ขอให้เนียนเถอะ ขอให้เนียนตรงนี้ดีกว่าครับผม เนียนแน่นอนครับ ไม่มีใครเห็นแน่ เราเป็นทรายครับผมไม่มีใครเห็นเรา เราเป็นทรายนะครับเราเป็นทราย โอเค เราต้องไม่ทำให้มันดูเด่น ไม่ทำให้มันดูเด่น โอเคดูครับ เขากำลังต่อมาด้วยความมุ่งมั่นครับผมแล้วเขามาโดของบ้านเราครับ เขากำลังมาโดของบ้านเราครับผม เราไม่ยอมเราไม่ยอมไม่ใช่แหละ ดูครับ สิ่งที่เขาทำครับผมโคตรเนียนบอกเลยกลายเป็นทราย <laughs> โคตรเนียนเลยครับ เฮ้ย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 มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วผม คงไม่มีใครเห็นเรานะ ไม่มีใครเห็นเรานะ อุตส่าห์กลับมา cast เกมขอให้เล่นสกายวอร์ดีขึ้นหน่อยเถอะ ไม่มีใครเห็นเรานะ โอเคนะ ไม่มีใครคงไม่มีใครเห็นใช่ไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าเพื่อน มันกำลังจะทำอะไรของมันวะนะ เดี๋ยวเราดูมันนะครับ ว่ามันจะเห็นเราหรือเปล่า เหมือนมันหาอะไรบางอย่างอยู่อะ คนอื่นอยู่ไหนกันหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหน้าออกเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันเห็น นั่นแหละ นายต้องวิ่งผ่านเราไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มากันสองคนเลยครับ มากันสองคนเลยครับ ตีกันไหมตีกันครับผมไอ้จ้าเฮ้ยเอ้า what the fuck มาเห็นได้ไงไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยตีกันเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราหาที่แอบใหม่แป๊บ เราหาที่แอบใหม่แป๊บ เราไม่เกี่ยวนะเพื่อนเราแค่ผ่านมาแถวนี้นะเพื่อน เราไม่เกี่ยวนะเพื่อน เราผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อน อยู่ตรงนี้แหละ <coughs> เราไม่เกี่ยวนะเพื่อน เราไม่เกี่ยว มึงขึ้นไม่เป็นโอเคกูไปแล้วไปแล้วเราไม่เกี่ยวเพื่อนเราขออยู่อย่างสงบสุขได้ไหม ขออยู่อย่างสงบสุขได้ไหมครับ เฮ้ยชิบหายแล้วมันมาแล้วไปแล้วครับอยู่ทำไมเล่าโอ้ยเจ้าเอาตกโอเคครับ โอ้โหเป็นทรายนี่เกือบเนียนแล้วนะมันเห็นได้ไงวะไอ้นกนั่นเห็นได้ไงอีกรอบไม่ยอมเด็ดขาด รอบนี้ต้องเนียน ไม่ยอมเอากดไม่โดนอีกเอาเข้าไป กดดีเอ้ยโอเคครับ เฮ้ คราวนี้เราต้องชนะครับผม อุตส่าห์กลับมา cast เกมโอ้โห ขอให้เป็นด่านที่มีทรายเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีทรายนี่ชิบหายเลยนะ โอเค5 วิครับผม มาแล้วครับ เรียบร้อยด่านอะไร map โหลดดิเฮ้ยโอ้โหด่านอะไรวะเนี่ย ด่านอะไรวะเนี่ย มีทรายหรือเปล่า มีทรายหรือเปล่าไอ้สอง ทำไมมีทรายขึ้นมานะ ผมมีชิบหายเลยนะ โอ้โหมันมีทรายปะเนี่ย มีทรายไหมวะ อย่างนี้ไม่เนียน ไม่มีทรายเลยครับดูดิ เฮ้ยตรงกลางมีทรายปะวะไม่มีเลยครับผม กูอยู่ไม่ได้แล้ว ด่านที่ไม่มีทราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน อย่าทำอย่างนี้เพื่อน เพื่อน เพื่อนทำอะไรเพื่อน เพื่อนมึงทำอะไรเพื่อน โอเค ไอ้สอง ปิดเลย ปิดเลยสิ รอให้มันมาฆ่าก่อนหรือไง เออ ปิดก่อนรออะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอง ทำกันอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด่านไม่มีทรายนะเฮ้ยเห็นใจกันหน่อย โอเค เราจะอยู่ในนี้ครับผม ด่านมันไม่มีทราย <laughs> มันไม่มีทรายครับ อย่ามานะเว้ย ฆ่ากันไป อย่าเพิ่งเข้ามา นั่นแหละดีมาก เดี๋ยวเราเปิดกล่อง เผื่อมีอะไรเอ้ยมี pickaxe ว่ะ pickaxe กับ snowball เดี๋ยวเราออกไปสำรวจหน่อยดีกว่า เผื่อมันรอดอะไรอย่างเงี้ย รอดเราจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผู้รอดชีวิตเลยว่า what the fuck โอ้ยยิง snowball โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย <coughs> โอเคช่วงนี้ไม่สบายด้วยครับ กลับมา cast เกมนี่สอบเสร็จแล้วโอ้โห โล่งสมอง โอเครอบสุดท้ายนะครับขอให้เป็นด่านทรายแล้วขอให้เนียนนะครับผม โอเคหมายังเห่าเลยคิดดู ทิปบลูเลยทีเดียวโอเคด่านอะไร ด่านอะไรครับผม ขอให้เป็นด่านทรายนะ ด่านอื่นไม่เอา โอ้โหด่านทราย ตามใจข้า ตามใจข้าต้องการเลยทีเดียว ข้าต้องการด่านนี้ เจ้ารู้ได้ไง ว่าข้าต้องการด่านนี้มาก โอเคเดี๋ยว เรารีบวางบล็อกไปดีกว่าครับ เราจะได้เป็นคนแรกที่ไปเนียนครับผม เพราะเดี๋ยวนี้นะ มันมีแต่คนปลอมตัวครับผม มันไม่เนียนกันเลย มันปลอมตัวกันไม่เนียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวแบบเนียนๆให้ดูเฮ้ยวัดดิเกือบตก โอ้โหยเดี๋ยวดูนะ เราจะไปที่เดิมครับผม ที่เดิมเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิมครับผม ที่เก่าเวลาเดิม แล้วตรงอื่นมันมีที่ป่าวะ เผื่อตรงอื่นมีนี่ผมจะได้ไปแอบไง เดี๋ยวนะ ตรงนู้นใช่ไหม ตรงนู้นเราไม่กล้าไปว่ะ เราอยู่ตรงนี้แหละ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะผมตรงนี้ รับรอง เฮ้ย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  อย่าเพิ่งเข้ามานะไอ้สอง ไอ้เสือก็ได้ ไอ้แดงก็ได้ ไอ้สามก็ได้ ดูมันยืนนิ่งเลยครับ ยืนนิ่งทำไม เฮ้ยไม่มีใครเข้ามาเลยว่ะ เฮ้ย ดูเหมือนมันจะเห็นหรือเปล่าวะ ดูเหมือนมันจะไม่เห็นครับผม ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับผม เราต้องไปสายหลอยครับผม สายหลอยมึงตกลงไปซะ ปิวเลยครับ ปิวเลยกันเลยทีเดียวครับผม ปิวกันเลยทีเดียวเอ้ย what the fuck ไม่ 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 ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เพื่อนมาช่วยใช่ไหมเห็นกูได้ยังไง โอเค โอเคครับผมก็ เป็นทรายนี่ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบเป็นไอ้นี่อีกนะครับ แบบพวกเป็น skin แบบ cobblestone ไม้หรือทรายอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เล่นอะไรครับผมเดี๋ยวผมจะไปหา skin แล้วมาเล่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครเม้นหรืออะไรก็จบกันเพียงเท่านี้ แม่งยากชิบหายการปลอมตัว โอเค ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บว่าไง แซดน้อย แซดก็ทรายนะครับโคตรอินเตอร์ภาษานี้ โอเคไปแล้วครับ จุบุจุบุ
And I can't wait to see you again.
Gotta catch 'em all.